ค่ะ
มาเลยในทั่วจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับล่าสุดเป็นแบบเรื่องบางคำตรงนั้น
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเมื่อแต่ว่าก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการประเมินโรคสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะทางด้านของสาธารณสุขเนี่ยก็เปิดเผยว่าไม่พบกลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้วสามวันนะคะก็ถือได้ว่าสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นค่ะไปแลบรรยากาศเมื่อแต่ว่าค่ะ เมื่อแต่ว่าค่ะที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชูจินโตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนี่แหละค่ะก็ได้มาร่วมกันประชุมประเมินสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า โดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีรายงานตัวเลขผู้ที่ว่าป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายยอดผู้ป่วยสะสมยืนยันแล้วเก้ารายค่ะ
เก้ารายนะครับรักษาให้แล้วหนึ่งรายนะครับและก็กลุ่มที่รอพ้นยืนยันอีกสี่รายครับเนี่ยเนี่ยตามที่ประกาศออกมานะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับท่านนายแพทย์มนูนสุกุลสกุลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในเกรายงานเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อเก้ารายเนี่ยเป็นกลุ่มเดิมในการสืบสวนโรคคือรู้แล้วว่าเนี่ยกลุ่มนี้นะครับน้องแนนไม่มีกลุ่มไม่นะเจ๊บอมเป็นเรื่องน่ายินดีเนี่ยน่ายินดีและที่ผ่านมาสามวันเนี่ยยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อกลุ่มไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านะครับก็คืออย่างนี้ในกลุ่มที่เราติดตามได้
ค่ะ
ยืนยันได้นะครับเก้า
อืม
เก้าคนเนี่ยเก้ารายเนี่ยแบ่งเป็นอ่าสี่กลุ่ม
ค่ะ
คือกลุ่มแรกเนี่ยถ้าเราจำกันได้ชายวัยสี่สิบเก้าปีที่ทะเลงครั้งแรกเลย
อันนี้เป็นคนแรกเลย
อ่ามาจากจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ไปติดอ่าภรรยาเมียนะครับแล้วก็ลูกอีกสองคน
อืม
นะครับแล้วรวมเป็นสี่คนอันนี้ก็รักษาให้เลยนะอ่าหนึ่งคนนะครับในกลุ่มนี้และกลุ่มที่สองเป็นเซียนมวยนะครับมามาจากกรุงเทพมหานครสามคนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มีอาการดีแล้วนะครับอาการดีแล้วด้วยส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อ่าคนเดียวเป็นเอลเตชาวเบลเยียมนะครับนี่ผมเชื่อที่กบาลรักษาตัวอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายนี่ก็เป็นชายที่ไม่รู้ทำงานหรือมาจากสถานบันเทิงที่กรุงเทพแล้วน้องแน่น
ค่ะ
กลับมาการดิดพอดีกลับมาบ้านพอดี
มาทำธุระที่บ้าน
อ่าแล้วก็พบเชื้อพอดีนะครับก็คือเส้กลุ่มนี้ควบคุมอยู่
ค่ะ
คือเป็นกลุ่มเก่าที่อ่าชอบส่วนโรคอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มไม่นะครับ
อืมแล้วก็อาการดีขึ้นทั้งแมทแล้วกันนะ
อ่าแต่ประมาทไม่ได้นะมาตรการป้องกันเองเนี่ยท่านผู้ว่าก็บอกว่ามีการบังคับใช้ในสิบแปดมีนาคม
ค่ะ
อ่าทั้งสามท้าเลยสี่ท้าเลยนะครับท้ารถท้าเรือสนามบินรถไฟเนี่ยกรวดมันเห็นในภาพนะครับ
ค่ะ อืม
มาตรการสถานที่ราชการปลอดภัยต่อไปนี้จังหวัดจะมีเครื่องเทอร์โมสแกนนะครับส่วนราชการมีเจลล้างมือไปให้นะครับขาดว่าโทษนะวันนี้ทั้งซื้อเลยกันน้องเนนและผู้ว่าจะแจกนะให้กับราชการนะครับเอาไปใช้กันอ่าจะนำอุปกรณ์หมอไม้นอกจากนี้วางมาตรการชุมชนผู้นำท้องถิ่นเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนรวม
ค่ะ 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 ชุมชนนี้สำคัญเลย
สำคัญเลยโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนคนที่เห็นว่า
ค่ะ
พี่น้องในหมู่บ้านเราเนี่ยเดินทางกลับจากลูกบ้าน
ลูกบ้านทันเนี่ยรอบจากกรุงเทพ
เดินทางกลับจากกรุงเทพเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยท่านจะต้องติดตามนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับกักตัวสิบสี่วันอ่าเอาชัดเจนในมาตรการสุราษฎร์นะ